วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ พาทุกท่านมาเที่ยวที่ตึกแห่งนี้ค่ะ ตึกเก่าแสนสวยนะคะ ที่ชื่อว่าตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ตึกนี้เกือบร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั้นได้สร้างขึ้นเพื่อให้ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้เสด็จมาพัก ถ้าได้เสด็จมาที่ปราจีนบุรีนะคะ ที่นี่สวยงามมากค่ะ แล้วก็เป็นตึกที่เมื่อมาดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความอลังการ แสดงถึงความรัก แสดงถึง ความเคารพที่เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั้นมีต่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าและล้นเกล้ารัชกาลที่หก อย่างมากเลยนะคะ วันนี้เราเข้าไปด้านในไม่ได้ เพราะว่ามีการรีโนเวท แต่ที่นี่เนี่ยได้จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ พิพิธภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยก็เป็นสวน ซึ่งสวนแห่งนี้ก็เป็นสวนสมุนไพรที่จัดได้น่ารักมาก มีการปลูกสมุนไพรต่างๆ ทั้งในยุคอดีตจนถึงยุคปัจจุบัน ที่นี่มีการค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับการรักษาต่างๆ และใช้สมุนไพรไทยมานะคะ นำไปสู่ชื่อเสียงโด่งดังให้ประเทศเราในระดับโลกเลยค่ะ และตอนนี้หมออยู่ที่ด้านหลังของตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ตึกสีสวยสีเหลืองที่มีคอนทราสต์ตัดกับหน้าต่างสีเขียวแดงอันนี้นะคะ ด้านหลังนี่ก็เป็นสวนซึ่งมีความงดงามมาก แถมชื่อนั้นเนี่ยค่ะยังบ่งบอกความรักของท่านเจ้าของที่มีต่อรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกนะคะ นั่นคือชื่อสวนแห่งความจงรักภักดี สวนนี้เป็นสวนที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่างดงามแล้วก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ความงดงามนี้ก็ไม่เท่ากับ ความงดงามที่เกิดจากความรักของการที่จะดูแลของเรื่องของสมุนไพรนะคะ ที่แห่งนี้เป็นสวนสมุนไพรค่ะ เป็นที่ที่ปลูกพืชที่ทำสมุนไพรต่างๆ ที่เป็นทั้งที่ระลึกของในประวัติศาสตร์ของโรงพยาบาลนี้ และที่อยู่ในการศึกษาวิจัยนะคะ โอ้สำหรับสวนแห่งนี้เนี่ยแล้ววันนี้ที่ฝนเพิ่งหยุดตกบรรยากาศดีมากค่ะทำให้รู้สึกว่าหายใจโล่งปอดนะคะได้รับความซึ้งใจถึงชื่อสวนซึ่งแสดงถึงความรักต่อของข้าราชบริพารท่านเจ้าของตึกแห่งนี้ต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์และที่สำคัญค่ะที่เนี่ยเก็บความเป็นสมุนไพรไว้อย่างได้เต็มภาคภูมิเลยนะคะนี่คือสวนสมุนไพรนี่เองนะคะ อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวที่นี่ค่ะปราจีนบุรีนะคะ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดแก้วพิจิตรนะคะซึ่งเป็นพระอารามหลวงหนึ่งในสองที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ค่ะความสำคัญก็คือว่ามีคหบดีท่านหนึ่งชื่อคุณแก้วเนี่ยเป็นผู้สร้างไว้แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแล้วท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยก็มาทำการสร้างต่อในวัดแห่งนี้เราได้เห็นศิลปะหลายแขนงด้วยกันนะคะทั้งแบบไทยแบบยุโรป แบบเขมรแล้วก็แบบจีนค่ะแบบเขมรเนี่ยเราจะเห็นด้านกำแพงที่สลักอย่างสละสลวยนะคะแล้วก็มีนาฬิกาติดอยู่ที่ประตูทุกประตูเลยนั่นหมายถึงไตรลักษณ์นะคะแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปที่งดงามมากเอ่อออกแบบโดยกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะเป็นพระพุทธรูปปางอภัยทานนะด้านหนึ่งมือเปิดอีกด้านหนึ่งมือปิดซึ่งไม่ค่อยได้เคยเห็นที่ไหน ซึ่งท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเนี่ยท่านเป็นคน ลงทรัพย์ในการสร้างแต่ผู้ที่ออกแบบนั้นก็คือเพื่อนสนิทของท่านคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ในนี้เราเห็น วัฒนธรรมหลายอย่างมากอย่างเช่นเสาเนี่ยก็เป็นเสาโกติกข้างในเนี่ยเป็นเสาโกติกของยุโรปมีลักษณะหน้าตาของเก๋งจีนด้วยแล้วก็มีลักษณะหน้าตากำแพงด้านนอกนี่ก็เป็นหรือผนังด้านนอกนี่ก็เป็นลายไทยนะผสมผสานกันงดงามมาก ที่สำคัญเนี่ยเราได้เห็น เหมือนกับ influence หรือว่า แรงบันดาลใจเนี่ยที่ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้จากการที่ท่านไปอยู่ที่เขมรมานานท่านก็ดึงวัฒนธรรมหรือศิลปะอะไรต่ออะไรมาใช้ในวัดนี้มากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ริมแม่น้ำปราจีนบุรีนะคะ หน้าตึกอันงดงามแห่งนี้ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ ชื่อพิพิธภัณฑ์แก้วพิจิตรนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต แต่เดิมเนี่ยตึกแห่งนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนที่ท่านเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนั้นได้มอบให้ที่จังหวัดนี้ไว้ ชื่อโรงเรียนอภัยพิทยาทานนะคะ แล้วในปัจจุบันนั้นก็กลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตแห่งนี้ ชื่อพิพิธภัณฑ์แก้วพิจิตรนะคะ ตึกมีลักษณะเหมือนกับทางมุสลิม แต่ว่าคุยกับ ท่านเจ้าวัดที่นี่บอกว่านี่คือไตรลักษณ์ นะคะคือความเป็นไตรลักษณ์ตรงนี้ ในส่วนของหน้าตลาดที่อยู่ริมแม่น้ำปราจีนบุรี จะมีจุดที่สำคัญแห่งหนึ่งที่ทุกท่านน่าจะมาสักการะถ้ามาเที่ยวที่ปราจีนบุรีนี้ ซึ่งหน้าตลาดอันนี้ค่ะ น่าสนใจคือมีร้านข้าวมันไก่เยอะมากนะ จะต้องชิมซะหน่อยนะคะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราเดินตรงมาเนี่ยนะคะ จะมีสิ่งที่สำคัญประจำเมืองที่จะต้องมากราบสักการะนั่นก็คือศาลพระหลักเมืองของปราจีนบุรีแห่งนี้นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำปราจีนบุรีเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะ ศาลพระหลักเมืองด้วยกันนะคะ ที่ปราจีนบุรีแห่งนี้ค่ะ จะมีสี่แยกก่อนที่จะขึ้นไปที่เขาใหญ่นะคะ สี่แยกนี้มีชื่อว่าวงเวียนศาลสมเด็จพระนเรศวร ทำไมเหรอคะ เพราะว่าด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น สถานที่ที่เป็นสถานที่กว้าง ที่เป็นศาลสมเด็จพระนเรศวร แล้วก็ จุดที่ให้เราได้สักการะท่าน โดยที่มีจุดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ศาลาด้วยกันนะคะ ในนี้ก็จะมี องค์สมเด็จพระนเรศวร แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ใกล้กับสี่แยกมากๆเลยเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่จำลองตอนที่สมเด็จพระนเรศวรท่านประกาศอิสรภาพอยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ศาลสมเด็จพระนเรศวรนี้ได้รับการดูแลโดยมณฑลทหารบกที่ สิบสอง ค่ายจักรพงศ์ซึ่งทำให้การดูแลจัดการนั้นมีความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็จัดการได้ดีมาก ถ้าเรามองดูเนี่ยทิวทัศน์แล้วก็สถานที่เนี่ยมีความงดงามสะอาด นะคะ แล้วก็การจัดการได้ดีโอโถงสมเกียรติของท่านเจ้าของอนุสาวรีย์มากๆเลยนะคะมาแล้วก็ได้มาทำความเคารพ แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีบริการดูแลในจุดที่เราต้องการที่จะถวายสักการะเป็นตัวไก่ซึ่งมีขนาดใหญ่ก็จะมีน้องทหารช่วยดูแลด้วยนะคะ ศาลเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับสวนบุรพาประชาภักดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปตำแหน่งที่มีศาลพระนเรศวรที่จำลองตอนที่ท่านประกาศอิสรภาพให้ดูด้วย หมอตุลน่ะนอกจากจะชอบสถานที่ตรงนี้แล้วนะคะ ชอบต้นไม้ใหญ่ นะคะ ตรงนี้มีต้นยางนา นะคะ ซึ่งโอ้โหเท่มากๆเลย ไม่รู้อายุกี่ปีนะคะ มีต้นตะเคียนตรงนี้ แต่ยางนาอันนี้เท่มากๆ ตัวเองแอบ แอบรู้สึกว่าโอ้ ต้นไม้นี่นะงดงามมากเลย แต่เดี๋ยวเราอะไปดูตรงตำแหน่งที่จำลองภาพที่ท่านน่ะทรงประกาศอิสรภาพกันนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นะคะ ก็เป็นอีกศาลาหนึ่งที่แบบว่าดูดีมาก เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาพอดีเลยนะคะ ขณะนี้หมอก็มาปิดทริปด้วยการมา สักการะ อนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งเชื่อว่าตำแหน่งเนี้ยค่ะ เป็นตำแหน่งที่ท่านยกทัพผ่าน นะคะ ก่อนที่จะไปตี ตอนนั้นเขมรเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาไหว้สักการะกัน แล้วเราก็จะขอ ปิดจบทริป ปราจีนบุรี in one day กันตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ แม้ว่าเมืองจะเปิดแล้ว แต่พวกเราทุกคนก็ยังต้องตั้งการ์ดสูงเสมอค่ะ คอยระมัดระวัง คอยดูนะคะ โอเค หมอลาไปก่อนนะ จะสักการะท่านตรงนี้ที่ปราจีนบุรีนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ